ในที่สุดนะครับ ผมก็ได้ยืนหน้าไททานิกที่ผมเปิดได้ ล้อเล่น เอาตามความเป็นจริงเนี่ย ไททานิกตัวนี้เนี่ย ผมเนี่ยแค่ฝันนะ แค่ฝันว่าอยากขึ้นไปขี่สักครั้งหนึ่งแล้วก็แบบเอาไปคืน เอ้ย แบบ ขึ้นก็ ดี ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Pet Simulator หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมานานประมาณเดือนกว่าไม่ได้อัดเลยช่วงนี้คือ Pet Simulator เนี่ยผมไม่ได้ติดนะผมเพิ่งมาเห็นพี่แท้ง Power G เล่น ซึ่งไข่ทั้งหมดนี้เนี่ยผมก็เมื่อวานนี้ไปไล่เปิดครบหมดเลยว่า damage ตัวไหนสูงสุดดูเหมือนว่า ตัวที่เยอะที่สุดก็คือไอตัวนี้นะเนี่ย ไอตัวนี้ที่มาจากตู้โซนนี้นะตรงนี้เนี่ย คือผมเปิดแป๊บเดียวนะได้มาเลยเนี่ยไอตัวเนี้ยแต่ ไอตัวธรรมดาเนี่ยยังไม่ได้นะตัวพวกนี้ผมไม่ได้เปิดนะผมไปซื้อเอาแต่ผมเปิดเนี่ยผมยังไม่ค่อยได้เลยนะ คือเมื่อกี้เผลอเปิดได้ส่วนตู้ฝั่งนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นแมวสับปะรดซึ่งอันนี้เนี่ยในโซน hardcore ก็บอกว่า damage มันเยอะ ตัวต่อมาก็คือพระอาทิตย์ซึ่งตอนนี้ผมยังทำอยู่ใน Dark Matter นะซึ่งผมเปิดก่อนจะอัดคลิปก็จะได้ golden กับตัวธรรมดานะ เปิดได้ยากมากคือผมยืนเปิดนานมากเลยนี่ผมได้3ตัวคือสวยมาก แล้วก็โซนใหม่ตรงนี้เนี่ยสวยมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคือโซนใหม่เนี่ยฟาร์มตังได้เยอะมากเลยโซน summer event เนี่ย คือเราสังเกตนะผมฟาร์มวันเดียวผมได้ตังค์100 ล้านนี่ ผมอยากได้ตัวใหญ่ตัวนี้มากเลยมันสวยมากมันเป็นแบบพระอาทิตย์ สวยจริงๆนะโมเดล Pet Simulator แล้วก็เกมก็ไม่ lag ด้วย โอเคฟาร์มไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปแจกสัตว์เลี้ยงสักนิดนึงนะเอ้ยไม่ใช่แจกเอาสัตว์เลี้ยง hardcore เนี่ยคือผมมันจะไม่ฟาร์มละ hardcore มันยากชิบหายเลยผมก็เลยจะเอาสัตว์เลี้ยงที่เหลือจากการฟาร์มของ hardcore ของผมไปขายแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยากขายหรือเปล่าผมอยากเก็บไว้เหมือนกัน โอ้มือใหม่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเปิดสัตว์เลี้ยงตู้นี้เอา legendary มาเยอะๆเลยเพราะผมเปิดได้เยอะมาก ไอ้ตู้เนี้ยคือตู้ดวงอาทิตย์เนี่ยผมเปิดได้ legendary เยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ เปิดตู้นี้เพื่อให้มันได้ golden โอเค ปรับเอา legendary เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็น rainbow แล้วเอาไปขายในราคาเนี่ย 1 ล้าน คือ1 ล้านใครๆก็ซื้อได้กันหมดแหละ เชื่อผม ตู้นี้มันก็ไม่ได้สักทีเลยเว้ย ไม่นะทำไมไม่ได้วะ เดี๋ยว เราเปิดตู้นี้ดีกว่า เอาแต่ legendary เอ้ย Big Golden 2อัน เยี่ยม คือทุกคนสงสัยนะว่าทำไมผมเปิด Big Golden คือผมไม่ได้เติม game pass นะ ผมฟาร์ม mastery ไข่2อันนี้เต็มแล้ว เพราะว่าผมเปิดไข่ทุกวัน ส่วน mastery อื่นๆ เดี๋ยวผมจะมาตามเก็บทีหลัง อ้อ เดี๋ยวผมไป ไหนๆก็มาถ่ายคลิปแต่ละทีแล้ว เดี๋ยวผมพาไปสำรวจที่ใหม่ๆ ที่ผมยังไม่เคยอัดเลยสักครั้ง ก็คือตั้งแต่ที่อัดมาน่ะ ยังไม่เคยมีเลย นี่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตู้คีบของอัตโนมัติ ไอ้ตู้คีบของ ซึ่งผมลองมาคีบแล้วดวงผมโคตรเกลือเลยได้แต่ อะไรมาก็ไม่รู้ได้แต่พวก legendary ดีเจนดลง legendary อะไรของมันก็ไม่รู้ mythical ได้มาตัวหนึ่งแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน หาไม่เจอ เจอแต่ legendary ผมจำได้ผมเอามา แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมืองขุดแร่นะครับผม เข้าไปเลย โดยไอ้เหมืองนี้ผมคิดว่า บิ๊กเกมเขาแก้ปัญหาเรื่องเพชรไม่ได้ ส่วนอันนี้เนี่ยต้องปลดล็อกด้วยตัวใหญ่ซึ่งผมไม่มี มานี่ โซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ผมใช้ฟาร์มเพชรนะครับ ตอนที่ไม่มี คือตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 20 billion เมื่อวานนี้เอาสัตว์ไปประมูล ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกล่องยักษ์ ก็ไม่มีอะไรละ ส่วนโซนแรกก็เดี๋ยวนะ พาไปโซนแรกก่อน ส่วนโซนแรกก็เป็นโซนแนวแบบชายหาดอะไรแบบนี้ ส่วนตู้คีบนั้นผมแนะนำนะ เราต้องไปหาเซิร์ฟที่ว่างๆหน่อย เพราะว่าคนมันแย่งกันกดนะ เพราะฉะนั้นเลยเราต้องหาเซิร์ฟที่แบบคนไม่มี มีคนน้อยนะ คือเซิร์ฟคนเยอะๆเนี่ย คนก็จะคีบเยอะกว่าคน กว่าปกติ เดี๋ยวผมจะคีบให้ดู เดี๋ยวรอเวลาก่อน 8 วิ คนนี้เขาคีบ คนนี้เขาคีบเราไม่ได้อะไรเลยนะ เฮ้ย ผมได้ โอเค ผมจะเอา อะไรดี มันมีคูณ50หรือเปล่า ไปตรง ไหนลองดูสิ ถึงยัง โอเค ลงไป ได้เถอะ ได้เถอะ ถ้าไม่ได้ผมจะด่าเกม yes ได้ อย่าลง เฮ้ย อย่าตก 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 เออ นั่นแหละ มาแล้ว เยี่ยม คูณ5 ถ้ามีคูณ20เปิด เปิด เปิดเร็ว จะได้คลิก มาดูกันว่าดวงผมมันจะเกลือไหม อ้าว โอเค ยังไม่มี เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้อุกกาบาตตกที่ไหน ตกที่ ดูโดโว แต่ตอนนี้เนี่ย ผมกำลังหาไข่อยู่เมื่อไรมันจะเด้งออกมาจากตัวผม มาคลิกอีกรอบนึงแล้วกัน เอาที่เดิมแหละ ไป คีบมา อย่าหล่น อย่าหล่น ขอแค่นี้ อย่าหล่น โอเค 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 มา ปล่อย ได้แล้ว นี่ตัวอะไร นี่ปกติมันจะมีไข่เด้งออกมา แสดงว่าเกมบั๊ก อ๋อ นี่ไง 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 กด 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 มิติคอล damage 12 คอนติเนียไม่เยอะ เดี๋ยวเราไปที่ดูโดโวกันเลยดีกว่า เกมเลย เกมก็บั๊กอีก ภาพเป็นไรก็ไม่รู้ เกมยังไม่โหลดนะตอนนี้ โอ้ย เดินเข้ามาในบ้าน ตอนนี้เราก็ให้มันระเบิดออกมาก่อน อันนี้เป็นโซนใหม่ คือผมไม่ได้อัดคลิปนานมากเลย หลังจากที่คลิปล่าสุด อันนี้ EP ที่อะไรครับก็ไม่รู้ ทุกคนอาจจะเห็น เดี๋ยว อะไรเนี่ย Legendary ขึ้น แล้วทำไมสัตว์เลี้ยงผมมันลงไปอยู่ใต้ดิน ใช่ไหม ใช่ สัตว์เลี้ยงผมมันลงไปอยู่ใต้ดิน เยี่ยม เดี๋ยวเรารอไปสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวผมตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกัน ไป โอเค ตอนนี้ได้ละ ผมได้เพชรมาแล้ว40 ไป52 แล้วตอนนี้พุ่งทะลุไป 60 ล้าน ก็ไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวเราผม แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาก็คือ reward อันนี้ ซึ่งผมจะขาย exclusive อันนี้มากๆ เอาไปขายได้ราคาเยอะแพงอยู่ ได้เพชรเยอะอยู่ เดี๋ยวเรามาทำภารกิจเก็บดาว ให้ได้10ดาวก่อน อันนี้เขาบอกให้ทุบอะไร แบ็ค คือจะไปของที่นี่มันก็ยังขุดยากอยู่นะ ได้เกรสมา1อันปลดล็อก นี่ไง ต่อไปเขาบอกว่าให้เราขุด กล่องใหญ่หรือเปล่า ไม่แน่ใจลองขุดดิ อันนี้มันแปลว่าอะไรเนี่ย ผมไม่รู้ แต่ไหนลองขุด ผมจะขุดไปสุ่มก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปสุ่ม โอ้ย นี่ไง มีกล่องขุดอยู่แถวนี้ นี่ดูรูโวเนี่ยเป็นโลกเกือบสุดท้าย ซึ่งโลกใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือด็อกโวนี่แหละโลกล่าสุดที่ผมยังไม่เคยเล่น โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ร้อน โอเค มาต่อกันเลย ซึ่งด็อกโวนั้นมีไข่เพิ่มมาสามโซนด้วยกัน ซึ่ง3โซนนี้ยังไม่ได้เปิดเลย ผมต้องมาสุ่มก่อน ซึ่งผมก็เก็บ การ์ตูนคอยมาเยอะอยู่ เดี๋ยวเรา ไม่ต้องปิด Legendary หรอก ผมอยากได้ไอหมาตัวที่มันแบบมีจอมีเนี่ย ผมอยากได้ไอหมาตัวนี้มากเลย ที่มันมีใส่หูฟังเนี่ย ตัวนี้ นี่ มาเราเปิดให้ครบทุกฟองเลย เราจะได้ ดูตามนี่ผม อันนี้อะไรเนี่ย บ้านหมา อันนี้ทางไป อ๋อ อันนี้ทางไป โซนเดิม ตอนนี้ว่ามันก็ได้อัปเดตใหม่ก็คือถ้าเราแบบสุ่มปุ๊บมันจะขึ้นว่า ไอ้ตรงไหนเราสุ่มได้แล้ว โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่อันนี้ เตรียมมุกก็แบบ ต่อไปก็เหลือแค่แม่มดกับ น้องบอลลูน และผมจะมาจีบพ่อมด ต่อไปก็เหลือ อันนี้ ไม่ลืมเลย เยี่ยม แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้เก็บเหมือนเดิม แล้วเราดูที่ครบพันยัง ยังไม่ครบ เหลืออีก50กว่าอัน เหลืออีก50กว่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปฟาร์ม ให้ถึง5 trillion ซึ่งมันจะปลดล็อกประตูเข้าไปด้านในทางโน้น เดี๋ยววาร์ปไปได้นี่หว่า ลืม เราจะต้องฟาร์มเนี่ยกล่องนี้ เพื่อจะเข้าไปในนี้ ซึ่งใช้ มีเลี่ยนในการปลดล็อกซึ่ง มันอยู่ไกลมากๆมันอยู่ห่างไกลมากๆความฝันที่เราจะเข้าไปได้ไหน ได้ลองดูซิว่าเขาแอบใส่ Easter egg อะไรด้านนอกหรือเปล่า น่าจะมองไม่เห็นแหละ quest ตรงนี้อาจจะไม่ผมอาจจะไม่รู้ เปิดไข่เหรอ ให้ครบ 25 ฟอง เดี๋ยวไปเปิดก่อน ตอนนี้คือตู้นี้ Legendary เนี่ยได้เยอะสุดแล้ว ได้ โอเค เอามาดีเดตภาษากัน เข้ามาปุ๊บกดเคมค้างเลย ทำไมมันแหลกอย่างนี้ เมื่อกี้นี้นะครับ ผมแอบอัดคลิปมันบั๊กนะ อัดไป2คลิปแล้ว ซึ่งล่าสุดผมได้ ตอนนั้นเนี่ย ผมอัดแล้ว ซึ่งผมได้อัดตอนที่ผมซื้อไอ้3ตัวนี้นะครับผม แล้วก็กำลังจะไปทำร้านเตอร์ สุดท้ายไอแอปอัดคลิปมันเดทมันหาย ซึ่งไอตอนที่ผมทำไว้ในดาร์คเบเตอร์ก็จะมีตัวพระอาทิตย์นะครับ2ตัว แล้วก็ตัวไอไซมิติคอลอันนี้ เฮ้ย พระอาทิตย์มี 1 2 3 4 1 2 3 4 4 ตัว แล้วเราก็ไม่สามารถใส่ตัวเพิ่มได้ คือต้องรอไอ้ทั้งหมด เนี่ยมันอันนี้ ซึ่ง มีคือผมเนี่ยกำลังหาสูตรในการรวมไอ้ตัวพวกนี้อยู่ แป๊บนึงนะ ผมเกลียดบั๊กอันนี้มากเลย ไหนมาดูหน่อยว่าเขาประมูลอะไรกันอยู่นะครับผมเห็นประมูลบ่อยมาก ก็จะเป็นไอ้ไข่อันนี้นะครับ ที่มาในอัปเดตล่าสุดก็คือ อัปเดต ก่อนหน้านี้ ต่อไปเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันภารกิจ quest เนี่ยมันให้ทำอะไรนะ ไหนดูหน่อยสิอ้าว เดี๋ยวเรามาเปิดร้านค้ากันดีกว่า เราจะมาขายเสบียง ซึ่งไอ้เนี่ย ไอ้ตู้นี้ผมไม่รู้ผมได้มาจากไหนนะ ถ้าน้องๆรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาทำการขาย ตัวที่เรา ไม่ได้ใช้ก็คือตัวพวกนี้ จะไม่เป็นหลัก เราจะเอาตัวที่น้อยที่สุดที่เป็นหลักคอทิเลียน ก็ต้องเป็นตัวที่เราไปสุ่มมาจากตู้เก่าๆ นี่ Legendary พวกนี้แหละ เราจะขายหมา ไอ้หมาพวกนี้ เดี๋ยวเอาไอ้พวกนี้ออกก่อน เราจะขายแค่หมาแล้วกันนะ แต่ฮอทดอกเก็บไว้ โอเค เดี๋ยวเราขายในราคา1เจม ใครจะซื้อก็ซื้อไป เดี๋ยวเราต้อง ถ่าย เดี๋ยวเราต้องถ่ายเป็นปกคลิป แล้วมีอะไรเนี่ย โอ้ย ข้างๆเราไม่มีคู่แข่ง อันนี้ราคาปกติมัน 1.4 แต่ราคาประมูลเนี่ย 1.4 แต่ ราคาอันนี้เนี่ยมันขายเกินจริง มันขาย 1.7 billion ซึ่งแพงมากๆ นี่ ร้านนี้แหละ ผมจำได้ ร้านที่มีกระรอกขาย ผมซื้อร้านนี้แหละ แต่แพงมาก แต่ขายถูกอยู่ โอเค ซื้อ อ้าว ทำไมซื้อไม่ได้ โอเค ทำไมซื้อไม่ได้ โอ้ย มันแหลก ใครมันเล่น hoverboard เนี่ย hoverboard อันนี้เป็น hoverboard ที่เติม ซึ่ง โอ้ย ได้ บวก 40 อ๋อ เราได้ป้าย เราได้ของจาก มันจะมีภารกิจป้ายอันนี้อยู่ ซึ่ง ไอ้ป้ายอันนี้เนี่ย ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหน แต่ไอ้นี้เนี่ย เราไม่ได้ ก็ว่าอยู่ทำไมได้200กว่า เดี๋ยวรอให้คนเขาซื้อกันหมดก่อน ไม่ต้องห่วงเพื่อน มีอีกเยอะ มีอีกเยอะ ดิจินี่ ควอทิเลียนเนี่ย แต่เราก็ต้อง เดี๋ยวผมพอขายหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการไปเปิด แล้วก็ไปทำให้เป็น rainbow ไปทำเป็น golden แล้วก็ไปทำเป็น rainbow แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะฟาร์มให้ไอ้ค่าพลังผมบนป้ายของผมเนี่ยมันเยอะขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ลูกค้าเต็ม ขายในราคาถูก 1 บาท ฟรีครับ เอาจริงๆ ถ้ามันตั้งค่าฟรีได้ผมก็ขายมานานละ เฮ้ย อันนี้แพงอ่ะ แต่ร้านกระรอกอะถูก ไหนกระรอก นี่ เดี๋ยวเราลองปรับให้ทุกคนในเซิร์ฟสามารถเทรดกับผมได้ ไอตัวนี้มันราคา 120 เลยเหรอ ที่ผมซื้อมานะ มันราคาแค่ 10 ล้านเองอะ ที่ผมไปซื้อมา ไอตัว ไอ เนี่ย ไอตัวคนถือสีไว้ คนที่ซื้อไว้เลย ไข่อันนี้เป็นไข่ที่ มันคือไข่ exclusive ใช่ไหม ไม่ใช่ไข่ exclusive เป็นอันนี้ ocean อันนี้น่าจะเป็นไข่ในอีเวนต์ เดี๋ยว โอ้ย มุมมองบะ เดี๋ยวเราปล่อยให้คนเขาซื้อต่อไปแล้วกัน 1.8 billion เหรอ ไม่เอาดีกว่า คือเดี๋ยวนะดูราคาก่อน ราคาหลักมันเนี่ย 1.7 แต่ไอคนนี้ไม่ตั้ง 1.8 ใครเขาจะไปเอาวะ เดี๋ยวเรากลับไปโซนปกติดีกว่า เดี๋ยวคนซื้อของตู้ผมหมดยัง หมดแล้ว เดี๋ยวเรากลับไป
หลังจากนั้นแอปอัดคลิปก็พัง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ช่วงนี้ขี้เกียจทำละ ขอเว้นไปสักอาทิตย์หนึ่งอาจจะไม่ได้อัดคลิปนะ ช่วงอาทิตย์หนึ่งแค่นี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วย